ถ้าผมบอกพวกคุณทุกคนตอนนี้ว่าให้คุณบอกสิ่งที่ประเทศอื่นไม่มี แต่ประเทศไทยมีมาหนึ่งอย่าง คุณจะทำได้ไหมครับ เอาละผมจะให้เวลาสัก โอเค หมดละ ผมไม่รู้นะครับว่าพวกคุณจะตอบอะไรกันมา ซึ่งผมก็ไม่สนใจอยู่แล้วนั่นแหละครับ แต่มันมีสิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะมาพูดถึง และผมคิดว่าทุกคนก็น่าจะเคยเห็นหรืออาจจะได้ยินกันมาบ้าง นั่นก็คือเพลง Dance Remix ผมไม่รู้นะครับว่าประเทศอื่นมีอะไรแบบนี้หรือเปล่า แต่ประเทศเราครับมีและมีเยอะด้วย ผมไม่รู้ครับว่าพวกคุณได้ฟังเพลง Dance Remix มาแล้วกี่เพลง แต่สำหรับผมครับ คนที่จะต้องเข้ามาในห้องเรียนและเพื่อนในห้องเปิดอะไรแบบนี้บนโทรทัศน์กรอกหูผมทุกวัน ก็ไม่แปลกใจครับที่ผมน่าจะรู้จักเพลงแบบนี้อยู่หลายเพลง คือถ้ามันมีรายการสัมภาษณ์แบบเดินในสยามแล้วให้ทายว่าเพลง Remix นี่คือเพลงอะไร ถ้าทายถูกจะแจกตังค์กูน่าจะรวยไปแล้วอะแต่สำหรับใครที่ยังไม่รู้ว่าเพลง Dance Remix คืออะไร ผมจะอธิบายง่ายๆละกัน คือมันเป็นเพลงที่แบบจะเอาเพลงไทยหรือไม่จำเป็นต้องเป็นเพลงไทยก็ได้ครับ เพลงอะไรก็ได้ครับสักเพลงหนึ่ง และมันไม่จำเป็นต้องเป็นเพลงเร็วๆสนุกๆด้วย เพลงเศร้าช้าๆที่ทำให้คนที่ฟังรู้สึกอยากร้องไห้แล้วอินไปกับมัน สามารถนำมาทำแดนซ์รีมิกให้มีจังหวะรวดเร็วและสนุกสนาน ให้มึงไปเต้นกันบนรถทัวร์ได้อะคือผมค่อนข้างจะประทับใจประมาณหนึ่งเลยนะครับที่เขาสามารถทำอะไรแบบนี้ได้สุดยอดจริงๆ การทำแดนซ์รีมิกเนี่ยครับมันน่าจะเป็นอะไรที่แบบผมเห็นมาค่อนข้างนานแล้วอะคือผมเห็นอะไรแบบนี้ตั้งแต่แบบผมอยู่ประถมได้ละมั้งไอ้พวกเพลงปานามาอะไรอย่างเงี้ยคือเพลงแดนซ์รีมิกอะไรแบบนี้ครับมันจะมีความพิเศษก็คือสไตล์คลิปของมันครับจะเป็นแบบพื้นหลังขาวแล้วก็ฟอนต์เอียงเอียงโยกเยกไปมา ถ้าคุณเจอคลิปแบบนี้ครับแสดงว่านี่คือเพลงรีมิกที่คนไทยทำแน่นอนเพราะแม่งเป็นแบบนี้อยู่ประมาณ 90% ของเพลงแดนซ์รีมิกในไทยอะคือผมไม่ใช่คนที่เปิดเพลงอะไรพวกนี้นะครับส่วนใหญ่จะเป็นคนรอบตัวมากกว่าจนถึงปัจจุบันผมก็ยังได้ยินอะไรแบบนี้อยู่คุณคิดดูดิมันค่อนข้างที่จะเซอร์ไพรส์ผมประมาณนึงนะครับที่เพลงประเภทนี้ยังไม่ตก meta สักทีอ่ะมาพูดถึงการฟังเพลงกันดีกว่าครับผมอยากจะถามคุณอย่างนี้ครับว่าพวกคุณฟังเพลงไปเพื่ออะไรกันครับมันค่อนข้างจะสำคัญมากเลยนะครับที่มันจะต้องมีเหตุผลที่ทำให้คุณอยากจะฟังเพลงเพลงหนึ่งได้บางคนอาจจะฟังเพลงเพื่อให้ตัวเองรู้สึกมีความสุขหรือบางคนก็แค่อาจจะอกหักมาแล้วก็อยากฟังเพลงของอะตอมชนกันอะไรอย่างนั้นสำหรับตัวผมเองผมฟังเพลงเพื่อเอาบรรยากาศเฉยๆครับคือส่วนตัวผมเองผมค่อนข้างที่จะชอบฟังเพลงสากลซะมากกว่าเพราะผมรู้สึกว่าตัว beat เมโลดี้หรือจังหวะของเพลงมันค่อนข้างที่จะหลากหลายและแปลกใหม่เป็นอย่างมากถึงแม้ผมจะไม่รู้ก็ตามครับว่าเพลงนั้นหมายถึงอะไรแต่ผมชิลอะแต่ถ้าคุณถามว่าเราฟังเพลง Dance Remix ไปทำไมคำตอบง่ายๆก็คือเพื่อเต้นกับโยกหัวครับคือมันเป็นไปไม่ได้ครับที่จะมีคนเปิดเพลงประเภทนี้แล้วนอนร้องไห้อยู่ในห้องวัตถุประสงค์การมีอยู่ของเพลงแบบนี้ชัดเจนมากเลยครับว่าคือเพลงที่เอาไว้เต้นคือพอคุณฟังเพลงแบบนี้แล้วครับมันจะต้องรู้สึกว่าร่างกายมึงจะต้องตอบสนองอะไรสักอย่างกับเพลงนี้แล้วอ่ะสำหรับตัวผมเองยังไม่สามารถออกมาบอกได้เลยครับว่าผมไม่ชอบเพลงแบบนี้หนึ่ง 100% คือบางทีผมนั่งฟังเพลงแบบนี้อยู่ แล้วหัวมันโยกไปเองเลยอะคือมันเป็น pattern บางอย่างที่ถูกคิดมาแล้วครับว่ามันจะสามารถใส่เพลงอะไรลงไปก็ได้ แล้วคอคุณจะเริ่มโยกเลยทันที ไม่ว่าจะเป็นจังหวะ beat ที่เร็ว เสียงเอฟเฟกต์โยโยโยการปรับ BPM ที่ถูกคำนวณมาโดยใช้สูตรทางคณิตศาสตร์บางอย่างทำให้ไม่ว่าคุณจะทำรีมิกเพลงอะไรไปครับ มันจะต้องเต้นได้แน่ๆ ซึ่งสาเหตุที่ทำให้ผมไม่ค่อยชอบเพลงแบบนี้เลยก็คือ ความซ้ำซากครับ ผมไม่เคยเลยนะครับที่ฟังเพลงแดนซ์รีมิกแล้วรู้สึกแบบเฮ้ยเชี่ยโคตรจะแปลกใหม่เลยว่ะ ผมคิดว่ามันเหมือนเหมือนกันอะคือถ้ามันเป็นเพลงทั่วๆไปเช่นแบบเพลงแรปอะไรอย่างเงี้ย ถ้าคุณเทียบเพลงแรปเพลงหนึ่งกับอีกเพลงหนึ่งเนี่ยครับ มันจะรู้สึกว่าเออ มันก็ไม่ได้เป็นแรปที่เหมือนเหมือนกัน มันมีความ unique มีความแตกต่างกัน แต่ถ้าเป็นเพลงแดนซ์รีมิกเทียบเพลงหนึ่งกับอีกเพลงหนึ่งเนี่ยครับ คุณแทบจะไม่เห็นความต่างของมันสักเท่าไหร่ คือมันไม่ค่อยมีความใหม่อะไรเท่าไหร่สำหรับผมนะครับ ผมเป็นคนที่ไม่ชอบฟังอะไรแบบเดิมๆ pattern เดิมๆอะครับ มันคุณกินมาม่าเงี้ย คุณกินมาม่ารสเดิมๆทุกๆวัน คุณก็เบื่อดิครับ แต่ถึงเห็นผมจะพูดอย่างนี้ ผมก็ไม่ได้จะเหมารวมไปเลยนะครับว่าแดนซ์รีมิกทั้งหมดมันซ้ำซาก มันก็มีบางเพลงบ้างที่ผมรู้สึกว่า เออ เจ๋งว่ะ แต่มันเป็นส่วนน้อยอ่ะ อ่ะ ทีนี้ครับ เรามาดูกันดีกว่าว่า เรามีช่องที่ทำเพลงแดนซ์รีมิกในไทยกี่ช่อง อ่ะ เริ่มแล้วนะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 10 ช่องด้วยกัน อันนี้คือผมแค่หาตามใน YouTube แล้วแคปมาสุ่มๆนะครับ จริงๆมันมีเยอะกว่านี้อีก คือแค่ช่องเดียวเนี่ยครับ ผมว่ามันก็เยอะแล้วนะ เพราะแบบ 1 ช่องมันไม่ได้ลง 1 เพลงไง มันลงเป็นพัน และถ้าสมมุติว่าทั้ง 10 ช่องลง 1,000 เพลงเหมือนกันหมด แสดงว่าตอนนี้เราจะมีเพลงแดนซ์รีมิกไปแล้ว 10,000 กว่าเพลง โอ้โห ผมเหลือจะเชื่อนะครับเนี่ย นี่มันเยอะกว่าจำนวนเพลงที่ Tyler The Creator NNM Arctic Monkey และ Young Ohm ปล่อยเพลงออกมารวมกันอีกนะครับ เห็นได้ชัดเลยว่าอุตสาหกรรมเพลงแดนซ์รีมิกค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะครับเนี่ย อ่ะ งั้นเรามาลองดูการตั้งชื่อคลิปของช่องเหล่านี้กันดีกว่าครับ ว่าส่วนใหญ่เขาตั้งกันยังไง อ่ะ เริ่มละ #ฮิตใน TikTok แฟนพันท้อไทม์ไทยเวอร์ชันแดนซ์สายย่อกับปอมรีมิกแบบผมเห็นมาตลอดเลยนะครับ กับการติดแฮชแท็กฮิตใน TikTok ผมไม่แน่ใจเหมือนกันครับว่ามันเป็นสูตรลับอะไรหรือเปล่าที่ทำให้เพลงดัง คือแบบถ้าติดแฮชแท็กฮิตใน Facebook อะไรอย่างเงี้ยมันไม่ได้เหรอแฮชแท็กมาแรงใน TikTok วงเล็บธรรมดา Diamond MQT นกกระยางกลางปีก เวอร์ชั่นแดนยกล้อโจโจโออ่ะ อันนี้เริ่มไม่อยู่กับที่แล้วนะครับ ตอนแรกย่อๆอยู่ ตอนนี้เริ่มออกจากบ้านไปยกล้อละ สงสัยจะมันเกิน หลายคนตามหาใน TikTok โอ้ อันนี้มีคนตามหาด้วยนะครับ วงเล็บลูกเทวดาเขมรสดัดเคินเมคองคอยเวอร์ชั่นแดนยกล้อมันๆ คือผมไม่รู้นะครับว่าเวอร์ชั่นแดนสายย่อแดนยกล้อโจโจกับแดนยกล้อมันๆมันต่างกันยังไง หรือแบบมันจัดประเภทเอาไว้แล้วว่าแบบเฮ้ยเพลงนี้มันจะต้องแบบมึงจะต้องย่อเท่านั้นนะเว้ยมึงจะเอาไปยกล้อไม่ได้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเพลงนี้เอาไว้เปิดตอนยกล้อโจโจไม่ใช่ยกล้อมันๆแบบนี้เหรอคือผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับว่ามันมีอะไรให้ทำรีมิกนักหนาคือเป็นผมทำจริงๆไม่ได้นะครับกับการที่จะทำอะไรเเดิมๆที่นานขนาดนี้ คุณเห็นปะครับ ขนาดแค่ทำช่องนี้ บางทีผมทำไปแป๊บๆผมก็ขี้เกียจทำละ ต้องนับถือจริงๆครับกับคนที่ทำอะไรแบบนี้ได้และยังลงมาถึงปัจจุบัน ทีนี้ครับผมจะมาพูดถึงอีกส่วนหนึ่งแล้วกันก็คือเรื่องลิขสิทธิ์ครับ คือการทำเพลงแดนซ์รีมิกอะไรอย่างเงี้ย ส่วนใหญ่มันก็ต้องเอาเพลงคนอื่นมาทำอยู่แล้ว เพราะว่ามันเป็นรีมิกไง และที่ผมค่อนข้างสงสัยเลยก็คือทำเพลงแดนซ์รีมิกแบบนี้มันผิดหรือเปล่าในด้านลิขสิทธิ์ แน่นอนแหละครับ การที่จะลงเพลงที่มันมีลิขสิทธิ์เพลงดังๆ เอามาใช้ในคลิปวิดีโอลง YouTube ถ้า AI ของ YouTube จับได้ว่าคลิปนี้มีเพลงที่มีลิขสิทธิ์ มันก็จะติดลิขสิทธิ์ไว้บนคลิปนั้น แล้วเราก็จะไม่สามารถหารายได้จากคลิปนั้นได้ แต่คลิปของเราครับจะยังอยู่ หรืออาจจะหายไปเลยก็ได้ แล้วแต่กรณี แต่การทำเพลงแดนซ์รีมิกเนี่ยครับมันแทบจะเปลี่ยนเพลงเพลงนั้นไปเลย แต่มันยังมีรากฐานเดิมจากเพลงเพลงนั้นอยู่ และถ้า AI มันจับไม่ได้ว่าเพลงนี้มันมีลิขสิทธิ์ทั้งๆที่จริง ๆ แล้วมันมี ก็แปลว่าช่องนั้นจะสามารถทำรายได้จากคลิปเพลงรีมิกพวกนี้หรือเปล่า คือผมบอกไว้ก่อนนะครับว่าผมไม่ได้มีความรู้ด้านลิขสิทธิ์อะไรมากหรอกครับ ถึงครูจะสอนไปแล้วก็ตามเหอะ แต่ตามที่ผมได้ไปหาอ่านมานิดหน่อยนะครับ การที่จะทำรีมิกเพลงได้ มันต้องขออนุญาตจากเจ้าของเพลงก่อนนะครับ ถึงจะทำได้ อย่างเช่นคลิปนี้ครับ เพลงธรรมดารีมิกคือผมไม่แน่ใจครับว่าเขาขอคุณไดมอนด์มาทำรีมิกหรือยัง คือถ้าไดมอนด์มาเห็นเพลงนี้แล้วไม่ได้มีการขออนุญาต และถ้าเกิดสมมติว่าเขาได้ตังค์จากโฆษณาใน YouTube อะไรอย่างเงี้ย ผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันจะผิดหรือเปล่า แต่จากโพสต์ตรงนี้ครับ ผมคิดว่าคุณไดมอนด์ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรมากหรอกครับ เขาดูจะดีใจซะด้วยซ้ำที่มีคนเอาไปรีมิกจนเกิดเป็นเทรนด์ แต่ถ้าให้ผมพูดถึงเพลงอื่นๆด้วย ผมไม่รู้นะครับว่าเขาขออนุญาตเจ้าของเพลงยัง เพราะว่ามันเป็นเรื่องการดีลของคนสองคนอะเท่าที่ผมเห็นก็คือเขาให้เครดิตเพลงต้นฉบับไว้ใต้คลิปแล้ว ซึ่งก็โอเค อมกลือ กูทำอะไรวะ อ่ะ สุดท้ายนี้ครับ ถ้าคุณเป็นคนที่ชอบฟังเพลงแดนซ์รีมิกอะไรแบบนี้ ผมไม่มีปัญหาเลยนะครับ ถึงผมอาจจะพูดแย่ๆใส่มันนิดหน่อย แต่มันก็แค่การแสดงความคิดเห็นนะครับ ผมเข้าใจแหละครับ บางทีคุณอาจจะเจออะไรเหนื่อยๆมาทั้งชีวิต คุณก็แค่อยากจะฟังอะไรสนุกๆผ่อนคลายชีวิตตัวเอง ซึ่งมันก็ไม่ได้เป็นเรื่องที่แย่เลยนะครับ คุณอยากจะฟังอะไร หรืออยากจะเต้นกับเพลงไหนบนโลกก็ทำไปเหอะ ขอแค่อย่าเอาความชอบของคุณมายัดเยียดให้กับคนที่ไม่ชอบก็พอ คลิปนี้ครับผมแค่มาแสดงความคิดเห็นของผมที่มีต่อเพลงแบบนี้ว่ามันเป็นยังไงสำหรับผม และผมก็อยากให้ทุกคนมาแสดงความคิดเห็นด้วยกันครับ ยิ่งถ้าใครที่พอจะมีความรู้ด้านลิขสิทธิ์เพลงอะไรแบบนี้เม้นมาได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมอาจจะปักหมุดคอมเมนต์เอาไว้ให้ และใช่ครับ ผมหายไปเดือนกว่าๆ คือผมเพิ่งจะปิดเทอมไง แล้วมีเวลาทำ YouTube ที่ผมไม่ได้ลงเป็นเดือนๆเนี่ยครับ ก็คืองานค้างที่โรงเรียนกูเยอะมาก ต้องขอโทษด้วยจริงๆครับ เดี๋ยวอาจจะกลับมาลงคลิปบ่อยๆละ ช่วงนี้ขาดแคลนเงินสำหรับคลิปนี้ผมก็มีเพียงเท่านี้แหละครับผมบาย